สวัสดีค่ะ
ก็แบ่งไป
ป้าอ้อมนะคะ วันนี้มาตัด เคล
เคลเคลเคล
เนี่ย
สับ
กำลังอวบๆเลยนะคะ
กำลังอวบๆเลย
เอาไปทำน้ำปั่นได้เนี่ย
ปั่นใช่นี่ก็
เหมือนกับ ไอ้ไอ้นั่นน่ะนะมันทำแปลงสวยแต่ที่อยู่ยังไม่งาม ยังไม่ได้ใจ อือหือ
เดี๋ยวไปตัดเอาฝั่ง
ลูกไอ้นี่กำลังออกลูกแล้ว มัตตนัทสควอตวะเนี่ยหรือว่าอะไรเนี่ย
ไอ้พัมกินครับ
โอ้ ลูกฟักทอง ได้เอาไว้ทำฮาโลวีนเลย
ใช่
ข้าวโพดกำลังงามเลยนะคะ มีหนุ่มมาช่วยรดน้ำแล้ว ในต้น ป้าแก่แล้วไม่ค่อยไหวละข้าวโพดกำลังออก ถั่วลันเทากำลังออกดอกนะคะเดี๋ยววันนี้จะออกฝักแล้วเดี๋ยววันนี้จะเก็บไปผัดนะคะ ผัดผสมกับ นี่นะคะ เก็บได้กินแล้วนะคะสวนผักป้าอ้อมนะคะ ได้กินหลายรุ่นละ
เมื่อวานผมอุตส่าห์แยกไอ้
อันนี้หนุ่ย ตายปะ
เจอแดดด้วย
ตายปะ
ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่า
นี่แตงนะคะ
พี่โบพี่โบลูกสาวก็เพิ่งกลับมาเขาก็ เขาก็ขนของมาเยอะ
หนีหนีโควิดเมืองไทยใช่ป่ะ
ใช่
เพราะว่าลูกอยู่ห่างๆพี่ยังห่วงไอ้อายอยู่เนี่ย นี่เก็บนะคะ
ลูกมันน่า น่าเกลียดมากเลย
ทางในมันหวาน
แต่อันนี้อร่อย
อ่า
เนี่ยผมเก็บไปหลายรุ่นแล้ว
เดี๋ยวจะเอาไปผัด ผัด ผัดใส่หมู เดี๋ยวจะไปผัดเลยเดี๋ยวหมูมันจะเสียกลับมาจากทำงานจะได้กิน นะคะ ปลูกเล็กๆน้อยๆก็ได้กินนะคะ เก็บผักเยอะเลย ไม่ค่อยได้ลงคลิป YouTube มันก็ ปิดการมองเห็นมันก็เลยไม่ค่อยมีคนดูเลย นะคะ ทำ YouTube ไปบุญไป
มีโคเจ็ด
อืม
ลูก
อืมโอ้
นี่นี่นี่
เดี๋ยวช่วยเก็บหน่อยเหนื่อยเลยเนี่ย
เยอะ มันขึ้นเก็บกินไม่ทันเลยเนี่ย
ทำซะเยอะถ้าถ้าเมียชอบเหมือนกับบ้านนั้นก็จะโอเคแล้ว
เออ
ปลูกผักสองคนแล้วก็ช่วยทำอาหารให้
ไม่
ทำทำทิปด้วยแต่นี่เมียไม่ชอบอย่างนั้นไง
กลับปรับกลับไปอยู่เมืองไทยก็คงประมาณนี้แหละผม
ถ้าเมียเธอไม่ชอบมันก็ไม่มีมันไม่ มันไม่ช่วยกันนะมันคนเดียวมันก็ พูดถึงว่าทำอย่างนั้นสิสวยทำร้านกาแฟได้ไง
อืม
คนเขาเราหันไปทำไปไปทำอะไรรีแลกซ์แบบนั้นละ
ใช่บ้านเราเดี๋ยวนี้เห็นไหมโควิด
เขาชอบ
โควิด
เขาชอบไปกินแล้วไปดูของธรรมชาติ
โควิดมันต้องอยู่แบบนั้นแล้ว
โอ้ยได้เยอะอยู่นะเนี่ย นี่นะคะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก
วันอันนี้ผักเคลสองอย่างเลยผัด
มันขึ้นทุกวัน
ผัดใส่หมู เล็กๆน้อยๆก็โอเคละ
แต่เริ่มอันนี้จะเริ่มแกนแล้วแต่ว่ายังพอมีอยู่ อันนี้ก็เริ่มออกออกแล้วเห็นไหมเนี่ย
บีทรูทนี่เยอะมากเลย
มันเป็นสีเดี๋ยวผมจะเก็บหัวใหญ่อันเนี้ย
อืม
ไอพี่เล็กเขาไปทำอะไรกิน
โอ้ยมัน
ผมแกะออกมาเหลืออยู่หน่อยหนึ่งกิน เขาคงคุยกันไปว่าไปเรื่อย
อืม พี่ก็ยังว่าเธอก็ไม่พูดสักที
ผมยังไม่ได้เข้าไปคุยกับเขาเลยว่า
ก็ไอ้พวก
ก็คง
อีนั่น
ก็คงไม่ได้ แต่มะเขือนี่ไม่แน่นะจะได้กินนะเนี่ย
อืม
มะเขือไอ้มะเขือ
สงสัยอันนั้นที่ที่ถอนทิ้ง
เออ
อันนี้จะได้กินอันนี้
มะเขือหลังนั่น
เพราะมะเขือเทศป้านะ
ไม่ได้กินเลยอ่ะ
มันเป็นไอเนี่ยแหละเพี้ยไฟป่ะ
เออ
เพี้ยไฟลงแล้วก็ตอนนี้มันถอนถอนทิ้งหมดเลยแล้วเหลือไอ้ตรงนี้ที่ไม่ได้ตั้งใจ ก็เริ่มออกดอกแล้วเผื่อจะได้กิน
แต่แปลกว่าไอ้
อืม
ไอ้โกเจ็ดสีเหลืองผมนี่ไม่ได้กิน
ไอ้บีทรูทเนี่ยเอาไป เอาไปต้มแช่แข็งไว้มั่งสิ
ได้ได้
เพราะเธอน่ะนะ
ผมกินอยู่เรื่อยๆผมเก็บไปเรื่อยเดี๋ยวผมจะเอา
ว่าจะเก็บไปให้ฟ้ามึงมันไม่ได้เก็บเลย
เออ
เพราะว่ามันเยอะนะเธอถ้าถ้าท้องแข็งเธอมีนะเธอเธอชอบนะเธอเก็บไปแล้วต้มแล้วใส่ถุงแช่แข็งไว้ เผื่อตอนหน้าหนาวจะได้ออกมากินไง ก็เอาไว้สักหน่อยนึงอะต้มไว้สักหน่อยนึงเผื่อหน้าหนาวจะได้มากินเองนะ
เพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวถ้าไม่เก็บแล้วก็กินไม่ทันอีก เพราะเดี๋ยวแก่แล้วก็จะไม่ค่อยอร่อย
อืม
หัวแบบกำลัง
เมืองไทยก็ขายแพงอยู่นะ
เออแพงมาก
บีทรูทกินไม่ทันนะคะ หนุ่ยเขาปลูกไว้นะคะบีทรูท เดี๋ยวไปดูหัวกระหล่ำของป้าก่อน นี่ดอกทานตะวันเนี่ยมันโตพุ่งพุ่งเลยเนาะ ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันนี่จะได้เป็นสีเป็นสันเลยน่ะ ว่าไหม
ปีนี้จะเก็บเก็บเม็ดไว้แล้วเพาะปีหน้าให้มันเป็นทิวเลย
อ่า อ่า ทานตะวันเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนี่ยได้เก็บไปใส่แจกันเนี่ย วันนั้นมาต้นเนี้ยเหี่ยวหมดเลย มันน้ำมันน้อย พี่ก็เลยถอนในนั่นออก
ผมเห็นมาอ้าวไปซะแล้ว
เพราะมันดูดน้ำแย่งกันแล้วมันเหี่ยวทานตะวันมันเหี่ยวแล้วเราก็ไม่ได้กิน พี่ก็เลยถอนต้นมันออกแล้วก็เลยเอาหญ้าไปใส่เอาน้ำรด นี่ผักกินไม่ทันนะผักนะคะ หัวกระหล่ำดอกเก็บไปหลายรอบแล้ว ไม่ใช่กระหล่ำดอกกระหล่ำ รูปหัวใจนะเดี๋ยววันนี้จะเอาไปสักหัวนะ นี่นะคะบีทรูทถอนมา นี่นะคะผักเก็บมาวันนี้ ปลูกเล็กๆน้อยๆกินไม่หวาดไม่ไหวนะคะ
กินไม่ทัน
อืม เห็นแล้วก็ภูมิใจนะคะ
ปลูกแจก
อืมแจกคนขี้เกียจเก็บแล้วนะ
บ้านเพื่อนผมที่อยู่กรุงเทพอ่ะมันก็ขยันนะ แต่เขาปลูกใส่น้ำใส่เป็นกล่องโฟมไว้ไง
อืมปลูกน้ำดีเนี่ย
ผักโอ้โหย แล้วก็ใส่หัวอาหารใส่แบบน้ำน้ำยานะ
อืม มันจะงามนะมันจะอ้วกอ้วกเลย
อืม
สวยงามนะคะ ก็แค่นี้นะคะกับแปลงผักป้าอ้อมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ชื่นใจมากเลยกับต้นทานตะวันเนี่ย
อืม